สวัสดีครับผมพี่ตู่ด้วงตะวันตกนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพาะเลี้ยงด้วงกันครับ โดยทั่วไปด้วงที่เพาะเลี้ยงกันอยู่ก็จะมี3ชนิดนะฮะจะมีด้วงฟางด้วงคีมและด้วงดอกไม้เดี๋ยวมาเริ่มที่ด้วงคีมก่อน โดยทั่วไปด้วงคีมก็จะมีอยู่หลักๆเลยนะที่นิยมเลี้ยงก็จะมีอยู่สัก2จำพวกนะฮะคือพวกไข่ประเภทไข่ในดินแล้วก็วางไข่ในไม้ผุเดี๋ยว ที่ไข่ในดินก็จะเป็นพวกไข่ด้วงตระกูลโอดอนนะฮะพวกด้วงคีมฟางเหลืองเนี่ยฮะพวกนี้จะไข่ในดินเดี๋ยวจะมาสอนวิธีอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ด้วงคีมที่วางไข่ในไม้ผุนะฮะก็จะมีด้วงหลากหลายชนิดฮะอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นคีมทองกาลตัวเมีย ตัวนี้ก็วางไข่ในไม้ผุนะฮะตัวนี้เป็นอะไรนะตัวนี้ด้วงคีมตาลฟันหยักเนี่ยฮะ ก็พวกดวงครีมร่องเกา2แถบเราก็จะ พวกครีมพวกนี้วางไข่ในไม้ผุเราก็จะต้องมีไม้ขี้เลื่อยปูพื้นแล้วก็ท่อนไม้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำนะฮะทำขี้เลื่อยก่อน ขี้เลื่อยไว้ปูพื้นเนี่ยวิธีเพาะก็จะไม่ยาก วิธีเพาะเคยเขียนไว้ในบทความเก่าๆนะฮะหากองใส่เพาะ ครับก็มีขี้เลื่อยปูพื้นก็ปูพื้นลงไปแล้วก็วางไม้ผุไว้ด้วงตัวเมียก็จะมาวางไข่แต่ไม้ผุนะฮะอันนี้ก็ลงเพาะไว้ได้เกือบ2 สัปดาห์แล้วน่าจะมีไข่แล้วแต่เรามาสอนวิธีทำ ไม้ปูพื้นกันก่อนนะฮะ วิธีทำไอ้ ขี้เลื่อยปูพื้นด้วงคีมก็จะมี2อย่างฮะคือหาขี้เลื่อยสดมาหมักกับพวกแป้งสาลีหมักยีสต์ไว้ก็ใช้ได้แต่วันนี้ผมทำอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีลัดนะฮะ ขั้นแรกเราก็ไปหาขอนไม้ที่มันผุในธรรมชาติมานะฮะ สังเกตขอนไม้ที่มันผุมาแล้วจากธรรมชาติแล้วขอนไม้นี้ต้องมีด้วงคีมกินด้วยนะฮะมีหนอนด้วงคีมพบเจอหนอนด้วงคีมอยู่เราก็เอามาบด เนี่ยเราแกะเศษมาบดอาจจะใช้ตะไบใส่ไม้ตะไบใส่ไม้ก็ได้หรือใช้กบใส่ก็ได้ให้มันเป็นขี้เลื่อย อย่างเช่นอันนี้ท่อนใหญ่ไปเราก็จะต้องมาแยกย่อยก่อน ไม้ก็ใช้ไม้อะไรก็ได้ฮะที่มีหนอนด้วงคีมกินนะผมคิดว่าไม้มันน่าจะใช้ได้กับทุกชนิดนะ แต่สิ่งที่สำคัญนี่จะให้ด้วงคีมใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยผมน่าจะเป็นความลับธรรมชาติก็น่าจะเป็นพวกเชื้อรานะพวกเชื้อราเชื้อเห็ดที่มันอยู่ตามไม้ในธรรมชาตินะที่เรายังสร้าง ในที่เพาะเลี้ยงไม่ได้เนี่ยไม้ที่แยกย่อยมาจะมีเชื้อขาวๆนี่จะเป็นเชื้อเห็ดในธรรมชาตินะเนี่ย ในธรรมชาติหนอนด้วงคีมกินในธรรมชาติออกมาตัวโตเต็มคีมสมบูรณ์มากฮะ นี่จากขอนใหญ่ๆเรามาแยกย่อยเป็นขนาดนี้ ทีนี้เราต้องบดให้เป็นละเอียดให้เป็นขี้เลื่อยก่อนเราถึงใช้ปูพื้นได้ฮะ แล้วก็บด ผมก็เอามาบดผมใช้ตะไบใส่ไม้เนี่ยพอจะได้ขนาดนี้มือพองเลยใส่บุ้งนะฮะ เนี่ยครับเป็นขี้เลื่อยที่ละเอียดอันนี้เป็นอาหารหนอนได้เลยนะเป็นอาหารหนอนด้วงคีมได้เลยหรือจะไปหมักต่อเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มสารอาหารไปได้เพิ่มสารอาหารก็จะเป็นพวกประเภทแป้งสาลีฮะ แป้งพวกเศษใบไม้ผุฮะใส่ไปแล้วก็หมักไว้จนหายร้อนหมักจนเสถียรจนมันหายร้อนแล้วอันนี้ผมใช้ขี้เลื่อยเปล่าๆเลยเนี่ยฮะบดใส่มาก็ใช้ได้เลยอันนี้เราก็ได้ปูพื้นด้วงคีมแล้ว ต่อไปด้วงคีมก็ มันก็จะมีด้วงคีมที่วางไข่ไม้ผุก็วางไข่ในพวกใช้ขี้เลื่อยอย่างเดียวก็วางไข่นะแต่วางไข่ได้น้อยเพราะในธรรมชาติของด้วงคีมจะวางไข่ในท่อนไม้ เราก็ต้องหาท่อนไม้อีกท่อนนึงท่อนไม้ก็คือท่อนไม้แบบเดิมฮะผุๆ เลือกท่อนเล็กๆหน่อยดูที่มันผุๆหน่อยมาเลื่อยตัดเป็นท่อนแบบนี้เนี่ยฮะ เลื่อยตัดเป็นท่อนแบบนี้ แล้วก็ออกเอาเปลือกออกแช่น้ำไว้คืนนึงนะฮะแช่น้ำไว้คืนแล้วก็ผึ่งไว้พอมันมานะฮะด้วงก็จะวางไข่ดูขอนไม้ที่มันนุ่มๆหน่อยแล้วไม่มีปลวกกินนะสังเกต จากการสังเกตในธรรมชาติถ้าขอนอันไหนมีปลวกกินแล้วมันจะไม่มีหนอนด้วงคีมกินนะ ขอนนี้ก็นุ่มใช้ได้เลยเนี่ยใช้มือจิกได้เนี่ย ใช้มือจิกได้ทั่วนุ่มเท่ากันทั่วทุกขอนอันนี้ใช้ได้ละ ต่อไปเราก็ไปดูวิธีเพาะกัน สำหรับวิธีเพาะพันธุ์ด้วงคีมก็ไม่ยากนะฮะเรามีรองพื้นแล้วใช่ไหมขี้เลื่อยรองพื้นแล้วก็ขอนมาท่อนไม้ก็พอละเราก็ปรับความชื้นของขี้เลื่อยก่อน เราปรับความชื้น